สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องฟ้าค่ะ วันนี้นะคะน้องฟ้าก็มากับสูตรหวยรัฐบาลไทยค่ะ ก็เป็นสูตรย้อนหลัง 5 งวดนะคะ เป็นสูตรหาตัวเด่นแล้วก็ตัวเจาะค่ะ มาดูสูตรหาตัวเด่นกันก่อนเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 8 นะคะ ให้ดูหลักแสนนะคะ และหลักหน่วยค่ะ บวกกันนะคะ และหลักหมื่นกับหลักสิบค่ะ บวกกันค่ะ ก็จะเป็น 2 คู่นะคะ ก็จะมีเงื่อนไขค่ะ ถ้าเราเจอเลข0นะคะ จะให้เปลี่ยนเป็นเลข1ค่ะ นี่นะคะ เฉพาะตำแหน่งที่เราใช้บวกกันก็คือหลักหมื่นหลักแสนนี้นะคะ แต่ถ้าเราเจอเลข0ในหลักสิบหลักร้อยนะคะ ก็เปลี่ยนเป็น1เช่นกันค่ะ ก็บวกกันเลยนะคะ8บวก2เป็น10ใช้0ค่ะ เป็นเด่น0เลยค่ะ อีก1ตัวก็คือ1บวก5เป็น6เด่น6ค่ะ ก็จะเป็นเด่น0 6นะคะ9บวก5เป็น4เด่น4ค่ะ9บวก6เป็น15ใช้5เด่น5เป็น4 5ค่ะ5บวก6เป็น11ใช้1 1บวก5เป็น6ค่ะ เด่น1 6 1บวก6เป็น7ค่ะ7บวก4เป็น11ใช้1ค่ะ ก็เด่น7 1นะคะ8บวก8เป็น6ค่ะ7บวก7เป็น4นะคะ นี่ค่ะตัวเด่นเมื่อได้แล้วก็ดูสูตรเจาะสบคือหลัก10บนค่ะ แล้วก็นบคือหน่วยบน ให้ดูแต่เลขบนนะคะ10บนกับหน่วยบนบวกกันและบวก3ค่ะ10บนคือ5หน่วยบนคือ2และบวก3ทุกรอบนะคะ จะได้5บวก2เป็น7 7บวก3เป็น10ใช้0ค่ะ0 1 2 3 4นี่นะคะ กรณีเลขซ้ำนะคะ จะเป็นเบิ้ล0 0ให้ตัด0ทิ้งได้เลยค่ะ ก็จะเป็นเพิ่มเลข5เข้ามานะคะ เป็น1 2 3 4 5ค่ะ ตัวเจาะก็จะมี0 1 0 2 0 3 0 4 0 5ค่ะ6 1 6 2 6 3 6 4 6 5นะคะ วันที่16เดือน8ออก65 63ค่ะ เป็น6นะคะ เข้าบนล่างเจาะกับ3และก็5ค่ะ มี63 65เข้า2ตัวนะคะ65 63บนล่างค่ะ 6บวก5เป็น 11 ใช้ 1 บวก 3 เป็น 4 ค่ะ 4 5 6 7 8 ใครไม่ชอบเลขซ้ำตัดทิ้งได้นะคะ และเพิ่มเป็นเจาะตัวอื่นแทนค่ะ วันที่ 1 เดือน 9 ออก 5 6 ค่ะ เด่น 5 เจาะกับ 6 นะคะ 5 6 เข้าเลขบนค่ะ 5บวก6เป็น 1 บวก 3 เป็น 4 ค่ะ 4 5 6 7 8 งวดนี้วันที่ 16 เดือน 9 ออก 4 6 ค่ะ เด่น 6 นะคะ เจาะ 4 ค่ะ 4 6 เลขบนนะคะ 4บวก6เป็น 10 ใช้ 0 บวก 3 ได้ 3 ค่ะ 3 4 5 6 7 ค่ะ ใครไม่ชอบเบิ้ลนะคะ ก็เพิ่มเป็นเลข 8 ได้นะคะ วันที่ 1 เดือน 10 ค่ะ ออก 7 8 7 7 7 นะคะ เข้าบนล่าง เป็นเจาะโดน 7 กับโดน 8 นะคะ ถ้าใครตัดออก 1 ตัวก็จะโดน 7 8 ค่ะ งวดนี้ก็จะเป็น 7 8 7 7 นะคะ งวดนี้บนล่างค่ะ 7บวก8เป็น 15 ใช้ 5 บวก 3 เป็น 8 ค่ะ 8 9 0 1 2 นะคะ วันที่ 16 ค่ะ ให้เด่น 6 กับ 4 ก็จะมีเด่น 6 8 นะคะ 6 9 6 0 6 1 6 2 ค่ะ 4 8 4 9 4 0 4 1 และ 4 2 นะคะ นี่ก็เป็นแนวทางจากสูตรนะคะที่เข้าดีค่ะ พี่ๆสามารถพิจารณาดูได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางหวยกับน้องฟ้าค่ะ น้องฟ้าก็จะมีกลุ่มแนวทางให้สามารถทักเข้ามาขอเข้ากลุ่มน้องฟ้าได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้น้องฟ้าก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ